แค่คิดสภาพว่าผมจะต้องเข้าไปในรูนั้นเนี่ย ผมก็แทบจะไม่อยากจะเข้าไปแล้วนะ วางไว้ แบบนี้น่าจะได้นะอ่ะอ่ะโอเค แต่เราจะใช้ไม้ทำไมวะเนี่ย เรามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งต้องบอกว่า shader นี้อาจจะเก่านิดหน่อยนะ เพราะว่ายังไงดีล่ะ ผมอยากให้ได้บรรยากาศเล่นคนเดียวแบบหลอนๆนะฮะ ก็เลยเอาเฮ้ย โอ้ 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 หมูอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่หมู หมูมันตาแปลกๆ พอเริ่มมาก็เอาเลยเหรอ เออ อย่า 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 โอ้โอ้ผมจะตาย ผมจะตาย ผมไปก่อน ผมไปก่อน เริ่มมาก็ได้เรื่องเลย โอ้ย ก็ว่าอยู่ทำไมได้ยินเสียงแปลกๆ ขนลุกเลยเมื่อกี้ อ่า เริ่มมาก็เอาเรื่องเลยนะคุณผู้ชมครับ <laughs> รู้สึกว่าไม่ค่อย ไม่ ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะ แต่ก็นั่นแหละ วันนี้เราอยู่กับ mod อ่า From the Cave มั้ง ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งเหตุผลที่ผมใช้ shader เก่า เพราะว่าเดี๋ยวก็น่าจะรู้กันตอนกลางคืนนะครับ โดย อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เราเนี่ยจะเน้นไปการที่ลงถ้ำนะ เพราะว่า mod นี้มันออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยไปลงถ้ำแล้วก็ไปหาของดีที่อยู่ใต้ถ้ำนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป้าหมายหลักของคลิปเนี่ยก็คือการที่ผมจะลงถ้ำแล้วก็ ไปหาเพชรให้ได้ครับ อันนี้คือเป้าหมายหลักของเรา โดย mod นี้นี้ อ๋อผมเห็นสิ่ง แปลกๆอยู่ข้างบนเหมือนจะเป็นสตีฟที่โดนไม้กางเขนนะครับ หลายตัวเลยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว ซึ่งผมจะบอกว่า mod นี้เนี่ยมันจะเล่นเกี่ยวกับเราในถ้ำเป็นหลักนะครับ ก็ หวังว่าผมจะโชคดีละกันนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น mod ใหม่ที่ผมยังไม่ได้ลองอะไรมาเลย ก็คือสดๆร้อนๆเมื่อกี้ที่เจอมาก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร รู้แต่ว่าเราดูดูดิครับคุณผู้ชมนะเหมือนเป็นสตีฟที่โดนอะไรสักอย่างมานะ หากน้องๆคิดว่าแบบเอ้ยคุณภาพคลิปนี้มันต่ำหรืออะไรแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นที่ shader นะ ซึ่งก่อนที่เราจะลงถ้ำเนี่ย ผมจะหาไม้ให้ได้ เยอะๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวหาอาหารเพื่อเตรียมตัวสำหรับการลงถ้ำนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมันต้องการอะไรนะ โอ้โห ดูดิ อืม เหมือนสตีฟโดนอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ เอ้ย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  ทำไมผมกดคลิกขวาไม่ได้อะ อ้าวอ้าวเออ เออ คุณผู้ชมครับ เหมือนผมโดนสาปหรือเปล่า ผมน่าจะ ผมก็ไม่ได้ติดสถานะอะไรนะ ออกเกมเข้าใหม่แล้วกัน เอ่อ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ผมโดนย้อนกลับหรือไง ชิบหาย เดี๋ยวตีไม้ใหม่ก่อน เฮ้ย งงมากครับคุณผู้ชมนะ เหมือนว่ามันจะ อะไรย้อนเวลาผมหรือเปล่า เป็นไปได้ไหม แสดงว่ามันน่าจะต้องมีหมูมันเกิดมาหรือเปล่า ดูดิ บนท้องฟ้าก็ไม่มีอะไรนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปไกลๆจากตรงนี้ดีกว่านะ <laughs> ก่อนที่เราจะเจอหมูหรือเจอตัวอะไรที่มันแปลกๆนะครับ อืมโต๊ะครับมานี่เลย เดี๋ยวเรา ทำทุกอย่างตามสไตล์ Minecraft แล้วก็เดี๋ยวเราหาหินกันก่อนเลยเนาะ หินซึ่งหินมันอยู่ตรงนี้ เอาหินมาก่อนเลย ก็มีหลายคนทวงว่าแบบพี่ครับเล่นคนเดียวสักทีหรือพี่รันพี่รันเล่นคนเดียวเถอะหรือไม่ก็แบบอืมพี่รันครับทำคลิปร้อยวันหน่อย ก็ต้องพูดตรงๆว่าช่วงนี้ <laughs> ร้อยวัน ไม่แน่ใจว่ากำลังจะจะทำไหมนะ เพราะว่ามันมันยาวอ่ะแล้วด้วยความที่ว่าแบบผมทำ YouTube สองช่องเลยอาจจะทำให้ผมไม่ว่างที่จะทำร้อยวันนะครับ อันนี้ผมต้องเก็บไปคิดหน่อยเนาะเพราะว่าอันนี้ก็แบบปิดเทอมแล้วอ่ะก็เลยแบบกำลังคิดอยู่ว่าจะทำร้อยวันเป็นแนว story ไหมที่ต้องเขียนบทแล้วก็แบบไปถ่ายเล่นเองดีกว่านะเพราะว่ามันน่าจะประหยัดเวลาได้เยอะกว่า ผมน่าจะทำแบบอันนี้แบบเป็นตอนๆไปเพราะผมไม่ได้ว่างเหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะถ้าแต่ก่อนผมว่างป่านนี้ผมก็คงจะนั่งทำร้อยวันไปนานแล้วแต่ช่วงนี้นั่นแหละครับ ผมไม่ได้ว่างถึงขนาดนั้นนะอีกอย่างมันก็แบบเป็นคลิปที่ยาวนานมากแต่ก็จะลองเก็บไปคิดดูอีกทีแล้วกันอาจจะเล่นวันละแบบ สองสาม ชั่วโมงบ้างแบบนั้นนะแต่แบบแค่นั้นผมก็เหนื่อยแย่อยู่แล้ว เอาหมูมานี่เลยเมื่อกี้หมู แม่งเจอหมูผีนะหมูผีตอนนี้ผมก็ได้ไม้มาทั้งหมดสี่สิบสามชิ้นแล้วก็คิดว่าน่าจะพอมั้งแหละเดี๋ยวเราหาอาหารอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะลงไปสู่ถ้ำเนาะอ่าเอ้ยตรงนี้มีหมูเต็มเลยหวังว่าจะไม่ใช่หมูผีแล้วกันนะอือตีไปตีไปนี่ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ตีไปจริงๆก็แอบเจ็บคออยู่นิดหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่า ช่วงนี้ใช้เสียงค่อนข้างที่จะเยอะกับ เอ่อรวมถึง แบบนอนดึกบ้างเลย ทำ ช่องช่องระบุแล้วพูดเยอะ ทำช่องนี้ก็พูดอีกโอ้โห มีแต่ช่องที่ใช้เสียง นึกว่าแต่เสียงอะไรนะซึ่งอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า mod นี้มันเป็น mod ที่ อยู่ข้างล่างเนาะเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในถ้ำนะครับแล้วเหมือนผมได้ยินมาว่ามันมี phase ของมันด้วยนะก็คือแบบ phase หนึ่งกับ phase สองซึ่งผมก็คิดว่า คลิปนี้อาจจะต้องแบ่งเป็นสอง part นะครับหรือถ้าไม่แบ่งเป็นสอง part เนี่ยก็เอา part เดียวรอดูก่อนนะว่าจะได้กี่ part แต่อย่างแรกเนี่ยผมจะต้องขุดลงไปข้างล่างก่อน ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะเผาเนื้อก่อนไหมหรือว่าลงไปเลยอืม ตายตายซะ ระหว่างนี้เรา ย่างเนื้อเตรียมเราไปข้างล่างแล้วก็ตัดไม้ผมจะทำทางแบบขุดลงไปใต้ดินนะครับคุณผู้ชมนะ เอาตรงนี้แหละมา โอเค ขุดลงไป โอ้โหมันเป็นน้ำโชคร้ายว่ะข้างล่างเป็นน้ำนะครับผมต้องไปทางอื่นแล้วอ่ะเนื้อมันนี่ โอ้โหกำลังจะมืดคืนแรกยังไม่ลงไปในถ้ำเลย โอ้ แล้วดูดิ แม่งโคตรน่ากลัวคุณผู้ชม โอ้ shader นี่แม่งโคตรน่ากลัวเลยอะ <laughs> เดี๋ยวเรากินเนื้อก่อนแล้วกัน อาจจะเป็นเพราะเราอยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยเราขุดลงไปข้างล่างก็เลยเจอน้ำนะครับเราอาจจะต้องไปห่างมากกว่านี้นะฮะ นะคุณผู้ชมนะย่างเนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อ จู่ๆผมรู้สึกขนลุกไปหมดเลยคุณผู้ชมนะ แม่งเอ้ยขนลุกไว้ขนลุกขนลุกขนลุก แม่งใครโผล่มาผมฟันทิ้งหมดอะ <laughs> แม่งโคตรมืดเลย โอ้ โอเค หมูหมู ไอหมู มึงมาเป็นอาหารให้กับกูเดี๋ยวนี้ โอเค ถ้าเป็นน้อง กล้าเล่นไหมครับนะแค่คิดสภาพว่าผมจะต้องเข้าไปในรูนั้นเนี่ย ผมก็แทบจะไม่อยากจะเข้าไปแล้วนะคุณผู้ชม ดู อืม โอ้ย ผมว่านะ ผมสร้างแคมป์ไฟอีกสักอันหนึ่งแล้วกันจะได้ย่างเนื้อให้มันเร็วคูณสองนะเฮ้ย เฮ้ยเสียงใครเดิน เสียงใครเดิน เสียงใครว่ายน้ำ โอ้ เต่าตะพาด อุ้ยอย่าทำให้ตกใจได้ไหมแม่งเอ้ยมองอะไรไม่เห็นในความมืดเฮ้ย เฮ้ยแล้วแสงอะไรอ่ะอ๋อแมงมุม เมื่อกี้มันคือเสียงอะไร โอเค แม่งเอ้ยคนดูขอบอกว่าอยากเห็นผมเล่นคนเดียวไม่ว่าผมจะเป็นปรมาจารย์ Broken Script ก็เถอะนะ แต่ไม่ได้เล่นนานมันก็กลัวเหมือนกันครับ <laughs> โอ้ยตอนนี้แบบเหงื่อออกแล้วอะ คุณผู้ชมเหงื่อผมออกแล้วโอ้โหแม่งหน้ามันก็สว่างเกิน โอ้ย แค่เริ่มอะ เสียงอะไรกินอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเสียงผึ้งเสียงผึ้งเสียงผึ้งโอเคเก็บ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  เอ้ยลืมอีกอย่างนะครับช่วงนี้ผมไลฟ์ทุกๆวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะอาจจะแบบบางวันอาจจะไม่ได้ไลฟ์ก็แบบมาดูได้นะครับผมกำลังเล่น roleplay อีคลิปซ่าอยู่นะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคนดูนะฝากไว้หน่อยเผื่อแบบหากน้องๆมีเวลาว่างก็ แวะเข้ามาทักทายแล้วก็จากไปก็ได้ผมไม่ว่าหรอกก็แค่แบบ มาทักทายผมเฉยๆก็ได้อะแต่แบบผมอาจจะไม่ได้ตอบนะ <laughs> เพราะว่าเล่นเล่น roleplay ก็นั่นแหละเป็นไลฟ์กำลังแบบเริ่มไลฟ์ไปเรื่อยๆ ก็หวังว่ามันจะออกมาดีถ้ามันออกมาแย่ก็ ขอโทษคนดูทุกคนด้วยนะแต่ผมจะสัญญาว่าผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน ไปเลยกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะแบบออกจากห่างจากตรงนั้นนิดหน่อยนะครับแล้วเราจะขุดลงไปใต้ดินนะเสียงหมูเสียงหมู โอ้ย skeleton โอเค โอ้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  โอ้ผมรู้สึกผมมองไม่เห็น skeleton โอเค เราจะเริ่ม ทำการลงใต้ดิน นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากทำนะครับก็คือการขังตัวเองเพื่อจะลงมาใต้ดินนี่แหละแต่ไหนๆก็ทำละปะคุณผู้ชมลงไปกันดีกว่านะครับมอสที่จะเล่นงานเราตอนเราอยู่ใต้ดินโดยเฉพาะ มาเลย จะมาก็มาเหอะไม่กลัวมึงหรอก อืม ปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่เราจะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ผมคิดนะมันก็น่าจะแบบไล่หรือ jump scare อะไรประมาณนี้ไหม หรือยังไงเอ้ยแต่ผมก็กำลังคิดอยู่นะว่าแบบผมจะทำแบบคลิปแบบจัดอันดับพวก mod ผีต่างๆเท่าที่ผมเล่นมาว่า mod ไหนเนี่ยผมรู้สึกประทับใจที่สุดนะ อันนี้คือแบบ จากที่แบบผมเล่น mod ผีหลายๆตัวมาน่ะก็แบบน่าสนใจดีเหมือนกันเนาะคิดว่ายังไงครับถ้าว่าผมจะจัด mod ผีแล้วก็อาจจะแบบให้คำแนะนำบ้างนะแต่จริงๆก็แบบลืมหลาย mod ไปแล้วเหมือนกันนะครับที่ที่เล่นมาน่ะอ๋อโอเค โอ้โหดูดิ เจอเหล็กละเจอเหล็กละอาจจะจำเป็นที่จะต้องเอาโล่ก่อนนะอืมไปลงไปเรื่อยๆอ๋อลงไปลงไปเดี๋ยววางไว้หน่อยโอเค วาง วางไว้ แบบนี้น่าจะได้นะอ่ะอ่ะโอเค แต่เราจะใช้ไม้ทำไมวะเนี่ย โอ้ โอเค อือฮึ ผมเจอแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้นี่มันแบบอือ <laughs> แม่งน่ากลัวนะ น่ากลัวดีนะ น่ากลัวดี น่ากลัวดีน่าน่ากลัวดีน่ากลัวดี ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรมากมันแค่ jump scare เฉยๆมันแค่ jump scare เฉยๆ <laughs> มันแค่ jump scare เฉยๆนะ <laughs> เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรกระซิบใส่นะเมื่อกี้ เบามากเบามากๆนี่ไงนี่ไง เฮ้ย ผมได้ยินเสียงเบามากนะครับ ไม่ใช่เสียงพวกซอมบี้อะไรแบบนั้นคุณผู้ชมน่าจะไม่ได้ยินนะเพราะมันเบาจริงๆนะถ้าหากว่าน้องๆเล่นมือถือเนี่ยนี่แบบนี่เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยอยากจะเจอเวลาโดน jump scare อะไรแบบเนี้ยแม่งน่ากลัวจริงนะ เฮ้ยหัวทำไมทำไมหัวใจผมเต้น นี่ผมแค่เพิ่งลงมาข้างล่างขนาดนี้ผมโดนแล้วอ่ะผมไม่อยากจะลงไปมากกว่านี้แล้วผมรู้สึกกลัวยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราขุดไปทางยาวๆก่อนสิขุดไปทางยาวๆก่อน นะขุดไปทางยาวๆก่อน โอเค โอเคโอเคโอเคไฟสว่างจ้าเลยไปไปต่อไปต่อ ตอนนี้เราน่าจะเริ่มลงไปได้แล้วลงลงไปนะ ขนผมลุกไปหมดแล้วนะขนผมลุกไปหมดแล้ว เป้าหมายของเราก็คือการหาเพชรนะครับการหาเพชรการหาเพชรแค่นั้นเองหาเพชรไม่มีอะไรมากกันลันไปต่อ ไปแต่ผมบอกว่ามอนี้ยิ่งลึกยิ่งโหดเออ ยิ่งลึกยิ่งโหดนะครับ นะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาเอาไฟเอาไฟไว้ในมือก่อนโอเค เอา เอา ระหว่างที่รอเหล็กเผาก็ขุดลงต่อไปเรื่อยๆลงลงต่อไปลงต่อไป จนกว่าเราจะเจอถ้ำนะคุณผู้ชมอ๋อค่อยๆลงค่อยๆลงไปนะ การหาเพชรมันไม่ยากครับการหาเพชรมันง่ายทีเดียวลั่นโอ้ ยินดีด้วย ผมเจอแล้วคุณผู้ชม ผมเจอปากถ้ำแล้วทางเข้าถ้ำนะครับขุดจนเจอในที่สุดแล้วนะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ผมว่าผมเตรียมความพร้อมดีกว่าเพราะว่าผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะครับ นะ เป้าหมายหลักของเราก็คือการหาเพชร ที่เหลือก็แค่ยิบย่อย มา โอเคสว่างขึ้นแล้ว ลงไป อ๋อ มีซอมบี้มีซอมบี้ไม่เป็นไร อ๋อฮะ ทำไมตรงนั้นมันสว่างวะไม่รู้ฮะเฮ้ย เสียงหัวใจผมเต้นอีกแล้ว โอเค เสียงเสียงหัวใจผมเต้นนะ ขนลุกขนลุกตลอดเลยนะ โอ้ซอมบี้มันอะไรนักหนาวะเฮ้ยฮะอะไรนักหนาวะ เออ ซอมบี้เยอะไปไหนวะฮะ มึงจะเยอะไปไหนมึงจะเยอะไปไหนมึงจะเยอะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมาจากไหนก่อนมึงมาจากไหนก่อนมึงมาจากไหนฮะมึงเป็นใครมึงมาจากไหน มึงมาจากไหนฮะ ฮะ มึงมาจากไหน มึงเป็นใคร โอ้ โอ้ย โล่ผมเกือบพังเหรอ ยังไม่ได้ใช้งานเลยเฮ้ยเอา ทอชผมหาย มาเอาทอชผมไป โอเค เหมือนว่าเป้าหมายการหาเพชรของเราน่าจะไม่ง่ายได้อย่างที่คิดแล้วนะ นะครับน้องๆ <laughs> ไปต่อไปต่อ โอ้โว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 ้ นี่ไงโล่มันแตกจริงๆด้วยอ๋อ อ๋อขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาใหม่ไม่รู้อะ <laughs> ขับทอใช้หมดเลย อ๋อฮะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันหยุดมองอยู่เฉยๆอ่ะ เดินเข้ามาดิ มันน่าจะติดมั้ง ติดใช่ไหม บอกกูทีว่ามึงติดอะ ฮะ เสียงอะไรอะ ฝนตกเหรอ แล้วฝนมันอยู่ในถ้ำได้ยังไงอะ โอเคโอเค ค่อยๆค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินอ๋อ โอ้ เล่นคนเดียวแม่ง ความดันขึ้น <laughs> ความดันขึ้นไหมไม่รู้ ลงไป โอ้ยมีแมงสาบด้วยแมงสาบแมงสาบ เดี๋ยวเราเอาเหล็กเยอะๆเอาเหล็กเยอะๆนะ ตอนนี้ผมเปิดแอร์ผมเปิดพัดลมแต่เหงื่อผมแบบไหล นะครับคุณผู้ชม ถ้าเหงื่อผมไหลแสดงว่ามันกดดันสำหรับผมอยู่นะ mod นี้อาจจะเป็นเพราะ shader นี้มันให้ บรรยากาศ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพชรกูอยู่ไหน ฮะ เพชรผมอยู่ไหน มีแต่เหล็กมานี่เลยเอาเหล็กมาก่อนก็ได้นี่ไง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 เหล็กนี่ไงเหล็กนี่ไงเหล็กเอาต่อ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 ผมว่าเหล็กผมน่าจะมีมีมากพอที่จะสามารถทำชุดได้นะเดี๋ยวเราจะทำชุดเลยดีกว่าเนาะ <laughs> เราจะได้แบบรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อยเนาะผมอาจจะได้รู้สึกอุ่นใจไม่ใช่เรานะผมนี่แหละจะได้รู้สึกอุ่นใจส่วนคนดูก็ลุ้นไปนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผม แต่เราแบบวางอันนี้ขวางทางมันแล้วกันมันจะได้เข้ามาไม่ได้นะเนี่ยผมได้ยินเสียงน้ำไหลอีกแล้วเนี่ย มันคือเสียงอะไร มันดังขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ฮะเดี๋ยวเราใส่แบบเหล็ก full set นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีบางอย่างมาแย่ผมอะ ขนลุกอีกแล้ว <laughs> ขนลุกขนลุกอะ แม่งกูขนลุกนี่ขนาดปิดไว้มันยังเข้ามาตีได้นะ แสดงว่ามันน่าจะคลานได้หรือเปล่าวะ ไม่รู้แหละผมได้เหล็กเต็มที่แล้วมาเหล็ก full set น่าจะไหวนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยนี่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผมน่าจะ ไม่ชอบที่สุดแล้วก็คือการที่เหล็กผมเผาหมดแล้วแล้วผมจะต้องเดินออกไปไปลุยต่อนะครับ อือหือดูดิ โอเค เสียงซ่าแม่งดังมากนะคุณผู้ชมนะเสียงซ่าจากอะไรไม่รู้ อ่ะฮะ โอเค ค่อยๆเดินสำรวจไป เข้าไปแล้วขึ้นคนลุกคนลุกคนลุกมันแอบมาทำโล่ผมนะถ้าผมโล่ผมแตกก็คือผมรู้เลย ผมโดนมันกวนตีนนะ โอ้โห ในนี้ก็ไม่เจอเพชรนะลงว่ายว่ายไม่ก็ไม่เจออะไรขึ้นแล้วกัน ทำไมเป้าหมายการหาเพชรของผมมันยากจังวะฮะมันควรจะเจอแป๊บเดียวก็จบคลิปได้แล้ว โอเค เออ โอ้ ไอ้บ้า แม่งทำผมตกใจก็ อ๋อ ระแวงหมดนะครับผมไม่อยากโดนหลอกไม่ใช่หรอกแต่ถ้าเจอ circuit ในนี้ก็อืม ก็น่าอยู่นะคุณผู้ชมนะ ไม่เจอเพชรเลย <laughs> กูเดินมาตั้งไกลกูไม่เจอเพชรเลยคืออะไร โอ้ ขอร้องเถอะ น้องคงจะแบบพี่บ่นอะไรของพี่วะโอ้โหแม่งโลกกูแตกแน่นอนเลยโอ้โห มึงมึงทำโลกกูมึงทำโลกกู โอ้โห ไอ้มอสบ้า แก แกจะมาเอาโล่ฉันไปตลอดไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย อ๋อเสียงซอมบี้ ไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้เราเคยมาแล้วนี่ โอเคทางนี้แล้วกัน โอ้ย โอ้ ไม่เอาแล้ว ขอเจอเพชรเธอ กูต้องไปทางไหนเนี่ย มันอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม ขอเจอเพชรเธอกูไม่อยากเล่นแล้วคุณผู้ชมมันไม่ใช่อะไรหรอกมันพุ่งมาใส่มันไม่ ถ้ามึงไม่พุ่งมาใส่กูก็ไม่กลัวมึงหรอก โอ้ผมเจอเพชรผมจบคลิปนี้จบบอกเลย ไม่ว่าในกรณีใดก็ตามคือเจอแล้วก็จบ โอเค ผมเดินมา เรื่อยๆตอนนี้ หวังว่าทุกอย่างจะปกติเสียงอะไรโอ้ skeleton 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 ขอโทษครับพี่ ปึ๊บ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 โอเค รอดแล้ว เฮ้ยเสียงอะไร แม่ง มึงทะลุบล็อกได้กูจะก่อบล็อกทำไมแม่งไม่มีปัญหา โอ้ เพชรไอ้มอสนี่มึงเอาโล่กูไปกี่ครั้งแล้วฮะ ฮะ ไอ้ไฟนี่มันก็อยู่ตรงนี้ไปกูไม่พกมึงไปละแม่งไม่มีประโยชน์เลย โอเคมา เฮ้ย อือหือพี่ พี่ พี่มาเอาดิมาเอาดิมาเอาดิเออ แม่ง เอามานี่เลย เดี๋ยวพวกผีมันมาเอาแบบโล่ผมไปอีกขึ้นไปขึ้นไป แต่ว่ายิ่งขึ้นมันก็ยิ่งไม่เจอเพชรนี่ นั่นก็ต้องลงดิมาเพชร ได้ได้มัน เฮ้ย แมงสาบ พี่ผมไปแล้ววิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอเพชรแล้วกูเจอเพชรแล้ว กูเจอเพชรแล้ว กูเจอเพชรแล้วกูเจอเพชรแล้วเว้ย กูเจอเพชรแล้วกูเจอเพชรแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง อ๋อ เจอเพชรแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่หนึ่งเม็ดเอาละครับคุณผู้ชมครับผมเจอเพชรแล้วแล้วผมก็จะทำตามคำพูดของผมนะว่าถ้าหากว่าผมเจอเพชรผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้ซึ่งผมก็จะจบคลิปนะแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าหากว่า อยากให้ผมเล่นอีกเนี่ยผมขอสักสักพันไลค์แล้วกันนะครับถ้าหากว่ามันถึงพันไลค์ผมจะเล่นต่ออีกหนึ่ง อี พี โดยการที่ผมจะใส่ mod Thebrokenscript เข้ามาด้วยผมจะรวม mod โหดๆเข้ามากับไอ้ mod นี้เวลาผมลงใต้ดินเนี่ยมันจะได้ทำให้ผมเนี่ยชิบหายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะช่วยกันกระทืบปุ่มไลค์ให้ผมสักทีนะ นะน้องๆนะ นะครับ เอาละ ซึ่งก็ เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะคุณผู้ชมเนาะ งั้นผมขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ